สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำเมนูตำแตกสาแหลกขาดนะคะ ก็คือเราจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากจะกินมาตำรวมกัน และนี่ก็คือหน้าตาที่เราตำเสร็จออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ เริ่มต้นด้วยพริกแห้งนะคะ ตามด้วยพริกสดนะคะตำให้มันเข้ากันกับพริกแห้งนะคะ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่ ต่อไปตามด้วยถั่วฝักยาวนะคะใส่ตามใจชอบได้เลย เสร็จแล้วก็ตำให้มันแตกพอละเอียด หรือใครชอบละเอียดมากก็ได้นะคะ ต่อไปตามด้วยมะเขือเทศนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าตำให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำปลาร้าหนุ่มหล่อแซ่บเวอร์ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ แต่เราใช้เป็นน้ำเชื่อม ต่อด้วยน้ำมะนาวนะคะ ใครชอบเปรี้ยวมากก็ใส่ได้เยอะๆเลย ปรุงเสร็จก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ต่อไปก็ตามด้วยเส้นมะละกอที่เราฝานไว้นะคะ แล้วก็ตามด้วยยอดอ่อนทานตะวันนะคะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าตำให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วเราก็มาเทใส่จานนะคะ ที่เราจัดเอาไว้ เครื่องเคียงที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็จะมีเส้นหมี่ ไข่ต้มแหนม หมูยอ ปลาแซลมอน แคบหมูไร้มัน เป็นเครื่องเคียงที่เราเตรียมไว้ ใครชอบแบบไหนก็สามารถมาจัดเตรียมไว้ได้เลย เสร็จแล้วก็ชิม แซ่บมาก